สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมไร่มันสำปะหลังนะครับ ไร่มันสำปะหลัง ที่ใช้ทำแป้งนะครับ ดูความสวยงามนะครับ โตเร็วมากเลยครับ เป็นอาชีพของเกษตรกร นะครับ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ เป็นพืชไร่อายุประมาณแปดเดือนก็จะขุดได้นะครับ ความสวยงามก็จะเกิดขึ้นนะครับ ปลูกง่ายโตเร็วนะครับ ศัตรูพืชไม่ค่อยมี